สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรามาอยู่กันที่บาร์แอนด์เบดเกาะเสม็ดค่ะ ประเทศไทยของเรานั้นเป็นเมืองร้อน ยิ่งพอเข้าเดือนเมษายนพระอาทิตย์จะอยู่ใกล้โลกมากที่สุดทำให้สาวๆหลายๆ คนกังวลว่าแสงแดดจะเป็นอสูรร้ายทำลายความงาม จึงลดกิจกรรมในหน้าร้อนทำให้หมดสนุกไป แต่ความจริงแล้ว ถ้าหากว่าร่างกายของเราได้รับแสงแดดในปริมาณที่เหมาะสม ก็จะมีประโยชน์อย่างมากมายเลยนะคะ วันนี้ไปดูข้อดีของแสงแดดกันเลยค่ะ
ข้อดีข้อที่ 1 แสงแดดให้วิตามินดี ซึ่งช่วยในการดูดซึมแคลเซียม เป็นประโยชน์ต่อกระดูกและฟัน ช่วยในการย่อยอาหาร ข้อดีข้อที่ 2 ช่วยขจัดโรคซึมเศร้า การที่เราได้สัมผัสสายลมแสงแดดของฤดูร้อน จะช่วยทำให้จิตใจเราสดใส กระปรี้กระเปร่า พร้อมจะออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน ข้อดีข้อที่ 3 ก็คือแสงแดดทำให้ผิวหนังแข็งแรงขึ้น สามารถต้านทานโรค และลดอาการอักเสบติดเชื้อได้
ข้อดีข้อที่ 4 ก็คือ แสงแดดช่วยลดอาการตัวเหลืองในเด็กแรกเกิดได้ โดยต้องให้เด็กตากแดดอ่อนๆ และให้ดื่มน้ำมากๆค่ะ
ข้อดีข้อที่ 5 แสงแดดช่วยเสริมสร้างระบบภูมิต้านทาน โดยไปช่วยเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดแดงในการลำเลียงออกซิเจน ข้อดีข้อที่ 6 แสงแดดช่วยลดน้ำหนัก โดยไปกระตุ้นอัตราเผาผลาญอาหารของร่างกาย ช่วยให้เผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้น ข้อดีข้อที่ 7 ก็คือช่วยฆ่าเชื้อโรค ดังนั้นคุณควรนำผ้าห่ม ที่นอน ผ้าปูที่นอนมาตากแดดบ้าง เพื่อฆ่าเชื้อโรคและลดความอับชื้นค่ะ
เห็นประโยชน์มากมายของแสงแดดอย่างนี้แล้วก็หวังว่าคุณผู้ชมจะมีความสุขกับกิจกรรมกลางแจ้งมากขึ้นนะคะ อยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดี อย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยทำกิจกรรมกับเราได้ที่ Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋ววันนี้ สวัสดีค่ะ